สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องงานเกษตร วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็จะเป็นการปลูกผักสวนครัวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ผักสวนครัวนะคะ เป็นพืชผักที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคภายในครัวเรือนนะคะ ใช้พื้นที่ในการปลูกน้อยนะคะ ได้ผลผลิตเร็วนะคะ ปลูกได้ทั้งในภาชนะนะคะ แล้วก็ปลูกได้ในดินนะคะ เช่นเราจะปลูกในกระถางที่ตั้งไว้กับพื้นก็ได้นะคะ หรือว่ากระถางที่แขวนเอาไว้นะคะ ในยางรถยนต์ก็ทำได้นะคะ ในถังพลาสติกเราก็ทำได้นะคะ และปลูกลงแปลงเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็คือเราใช้พื้นที่ในบริเวณบ้านของเรานะคะ ปลูกไม่มากนะคะ แต่ถ้ามีมากพอนะคะ ที่เราสามารถจะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน หรือถ้าเหลือจากการกินใช้ในบ้านเราแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปจำหน่ายนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการปลูกผักสวนครัวในภาชนะต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้ ผักชีนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ ตั้งไว้ที่พื้นนะคะ ปลูกสะระแหน่เราใส่เป็นคล้ายๆที่แขวนกระถางก็ได้นะคะ ปลูกต้นหอมนะคะ โดยใช้ยางรถยนต์อันนี้นะคะ ปลูกพริกในถังพลาสติกเห็นไหมคะว่าการปลูกผักสวนครัวนะคะ เราจะปลูกที่ไหนก็ได้นะคะ แค่เพียงใช้ภาชนะนะคะให้มีดินนะคะ ก็คือมีสารอาหารอยู่ในนั้นก็สามารถปลูกผักสวนครัวได้แล้วนะคะ ผักเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ได้ทั้งวิตามินแล้วก็ใยอาหารที่ช่วยทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะคะทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ขับถ่ายได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ครอบครัวที่ประกอบอาหารรับประทานเองนะคะ ก็จะมักซื้อผักสวนครัวจากตลาดนะคะ มานะคะ ในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีราคาที่แพง ไม่สดใหม่และที่สำคัญนะคะ ผักที่เราซื้อมายังมีสารเคมีที่ตกค้างอยู่บนผักด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ เพราะนั้นเราควรจึงที่จะปลูกผักสวนครัวเอาไว้รับประทานกันเองนะคะ เพื่อที่ได้รับประทานผักที่สดใหม่แล้วก็สะอาดแถมยังปลอดภัยอีกด้วยนะคะ การปลูกผักสวนครัวนะคะ แต่ละชนิดนะคะ เราจะต้องดูนะคะ ต้องเลือกปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตนะคะ หรือได้ผักที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ เรามาดูประเภทของผักสวนครัวกันดีกว่านะคะ ว่าเราจำแนกประเภทออกเป็นอะไรได้บ้างนะคะหนึ่งนะคะ ผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารนะคะ มาดูเลย แตงกวานะคะ จะใช้ผลนะคะเป็นอาหาร บวบอ่า ถั่วฝักยาว ฟักเขียว ถั่วลันเตา มะนาว มะระ ฟักทอง พริกพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มะเขือพันธุ์ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะที่ใช้ผลเป็นอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นผักสวนครัวประเภทที่สองนะคะ ก็คือผักสวนครัวที่ใช้รากลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหารนะคะ ขมิ้นนะคะ หอมแดง กระเทียม ข่า หัวหอมใหญ่ ขิง และหัวไชเท้านะคะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือใช้ส่วนของลำต้นนะคะ ใต้ดินนะคะ เป็นอาหาร ส่วนของขมิ้นนะคะ ของข่า แล้วก็ขิงนะคะ จริงๆแล้วส่วนที่เราใช้เนี่ยใช่รากไหมคะ อ่าเราเรียนกันแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะ ก็คือมันไม่ใช่รากนะคะ เป็นส่วนของลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะคะ เป็นลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะคะ ส่วนที่เรานำมาใช้นะคะ พวกขมิ้น ขิง ข่านะคะ จะแตกต่างกับรากนะคะ รากก็จะเป็นส่วนที่ใช้ดูดน้ำและธาตุอาหารใช่ไหมคะ ส่วนลำต้นเนี่ย ถ้าให้สังเกตง่ายๆก็คือในส่วนของลำต้นจะมีข้อ มีป้อง และมีตานั่นเองนะคะ ก็เห็นว่าถ้าเกิดเป็นขมิ้นเนี่ย เห็นแล้วว่ามันจะเป็นเหมือนมีขีดๆใช่ไหมคะ มีขีดๆระหว่างระหว่างลำต้นของมันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเป็นส่วนของลำต้นนั่นเอง แล้วยังมีจุดๆก็คือตานะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตา แต่คนเราส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใต้ดินคือเป็นส่วนของรากหมดเลย แต่ถามว่าขมิ้นข่าและขิงอันนี้ใช่ใช่ส่วนของรากไหมคะ อ่าไม่ใช่ส่วนของรากนะคะ ก็คือเป็นส่วนของลำต้น ซึ่งเป็นลำต้นที่อยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะ ส่วนหอมแดงกระเทียมนะคะ หอมใหญ่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นส่วนของที่เป็นลำต้นนั่นเองนะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นหัวนะคะ ผักสวนครัวนะคะ ประเภทที่สามนะคะ ก็คือผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารนะคะ ใบผักชี โหระพา กะเพรา สะระแหน่ กวางตุ้งนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะคะ คะน้า ผักกาดหอม ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง ตำลึง ขึ้นช่าย ผักเหล่านี้นะคะ เราจะใช้ประโยชน์จากใบแล้วก็ลำต้นของเขานำมาทำเป็นอาหารนะคะนี่นักเรียนก็จะเห็นได้ตามบ้านของพวกเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีกันทุกบ้านนะคะ พวกกระเพราหรือว่าโหระพานะคะ แล้วก็ตะไคร้อันนี้ก็เท่าที่คุณครูดูแทบจะมีกันทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นผักสวนครัวนะคะ ประเภทที่สี่ก็คือผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหารนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ อันแรกก็คือดอกกระหล่ำนะคะ หน้าตาคุ้นๆเนาะชอบกินไหม มีใครชอบกินบ้าง อันนี้ดอกกระหล่ำนะคะ ต่อไป ดอกสโหน่ อันนี้นำมาทำเป็นดอกเป็นขนมนะคะ เคยกินไหมเอ่ยขนมดอกสโหน่นะคะ ทำแกงก็ได้นะ ดอกสโหน่ทำผัดทำแกงส้มได้หมดเลยนะคะ ดอกแคนะคะ เรามาแกงส้มเนาะ แกงส้มดอกแค ดอกขจร อันนี้ต้มจิ้มน้ำพริกใช่ไหมคะ หรือว่าทำเป็นแกงส้มก็ได้นะคะ ดอกกุ้ยช่าย อันนี้กุ้ยช่ายผัดตับอร่อยมากเลย หรือจะทำเป็นแกงส้มก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหาร อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไปนะคะ เป็นประเภทที่ห้าก็คือผักสวนครัวที่ใช้กาบใบและก้านใบเป็นอาหารนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ กระเทียม ใช้ใบนะคะ ใช้ใบและก้านใบเป็นอาหารนะ กระเทียมที่เป็นกระเทียมต้นกระเทียมต้นกระเทียมที่ใช้ใบนะคะ แล้วก็ต้นหอม กุ้ยช่ายขาว กุ้ยช่ายเขียว แล้วก็คูนนะคะ คูนหรือเราเรียกอย่างอะไรบอนอะคล้ายๆคล้ายๆต้นบอนนะคะ ก็คือต้นคูนนะคะ แต่บอนกินได้ไหม บอนจะกินไม่ได้นะคะ จะเมื่อเรากินไปแล้วมันจะคันนะคะ อันนี้ก็ต้นจะคล้ายๆกันนะคะ ต้นบอนกับต้นคูนนะคะ เราจำแนกประเภทของพืชผักสวนครัวได้แล้วนะคะ เรามาดูหลักการปลูกผักสวนครัวกันดีกว่านะคะ ว่าเรามีหลักการอะไรบ้าง ถ้าเราต้องปลูกในภาชนะนะคะหนึ่งเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องมีการเตรียมภาชนะนะคะ ภาชนะที่เราใช้ปลูกผักสวนครัวนะคะ จะดัดแปลงจากสิ่งที่ใช้แล้วหรือว่าชำรุดแล้วนะคะนำมาใช้ก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้เป็นสิ่งเหลือนะคะที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ ภาชนะที่ใช้นะคะควรมีความลึกไม่เกิน สิบ เซนติเมตรนะคะ หากก้นของภาชนะไม่มีรูเราจึงจำเป็นจะต้องเป็นไงคะ เจาะรูให้สามารถระบายน้ำออกได้ ถ้าเกิดน้ำไม่สามารถระบายออกได้นะคะ เราลดน้ำเข้าไปนะคะ น้ำขังนะคะ รากของพืชนั้นอาจจะเน่าแล้วก็เสียหายได้นั่นเองนะคะ เมื่อเราเตรียมภาชนะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเตรียมพันธุ์พืชนั่นเองนะคะ พันธุ์พืชที่ใช้ปลูกนะคะ ในภาชนะนะคะ ควรเป็นพันธุ์พืชที่อย่างรากตื้นก็คือรากมันไม่ลงไปลึกมาก เพราะว่าภาชนะของเรามันไม่ได้ลึกมากใช่ไหมคะ อย่างเช่นพวกผักบุ้งจีน คะน้า ผักกาดหอม ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย สะระแหน่ กะเพราโหระพา แล้วก็ตะไคร้หรือว่าพริกขี้หนูเหล่านี้นะคะ ก็คือรากของเขาจะไม่ได้หยั่งลึกลงไปมากนะคะ ก็คือเป็นรากตื้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ พันธุ์พืชที่เป็นเมล็ดนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกที่ตอนเป็นไงคะ แก่จัดแล้วก็แห้งนะคะสำหรับพันธุ์พืชที่เป็นกิ่งพันธุ์ก็กิ่งพันธุ์ที่นำมาปักชำนะคะ ก็ควรเลือกกิ่งที่มันไม่อ่อนหรือว่าไม่แก่จนเกินไปนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราขยายพันธุ์พืชได้อย่างดีนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่สามก็คือการปลูกนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราจะต้องศึกษาวิธีการปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เลือกปลูกผักสวนครัวนะคะ ให้ตามฤดูกาลนะคะ ให้ตรงกับผลผลิตที่ได้นะคะ ในแต่ละปีนะ ปลูกผักหลายชนิดในแปลงเดียวกันก็ได้นะคะ ปลูกผักที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นบ้าง ยาวบ้างคะกันไปในแปลงเดียวกันนะคะ ผักที่ ชนิดเดียวกันเนี่ยก็จะทยอยปลูกนะคะ ครั้งละ สามถึงห้า ต้นนะคะ หรือว่าปลูกแค่ให้เพียงพอนะคะ ในครอบครัวของเรานะคะ ในการเก็บเกี่ยวในแต่ละครั้งเหมือนกับเวลาที่เราจะแบบผัดผักหนึ่งจานอย่างเงี้ย เราควรจะปลูกสักกี่ต้นดีนะคะ จะทำให้เราปลูกเนี่ยมีผักที่มันมีการผลัดเปลี่ยน หมุนเปลี่ยน หมุนเวียนกันไปตลอดนะคะ เราจะได้ทานผักที่สดใหม่แล้วก็รับประทานได้ตลอดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูแลรักษานะ เราจะต้อง ดูแลรักษานะคะ เราก็จะต้องทำไงคะ ให้ปุ๋ยให้น้ำกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำนะคะ รดน้ำอย่างน้อยก็วันละสองครั้งนะคะ ใส่ปุ๋ยให้อย่างเพียงพอนะคะ ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ มีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะคะ ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ และก็กำจัดวัชพืช วัชพืชคืออะไรคะ วัชพืชก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เป็นพืชนะคะ ที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราปลูกอะไรดีอะ ถ้าเราปลูกข้าว ปลูกต้นข้าวนะ สมมุตินะคะ คือสมมุตินะ ปลูกข้าวแล้วหญ้ามันไปขึ้นในแปลงข้าวของเรา เราก็จะเรียกว่า หญ้านั้นเป็นวัชพืชใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราปลูกหญ้า สมมุตินะ เราปลูกหญ้าที่จะไปปูสนามแบบนี้ค่ะ แล้วต้นข้าวมันไปขึ้นในแปลงหญ้าของเรา ต้นข้าวจะกลายเป็นวัชพืชทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นวัชพืชก็คือสิ่งที่เราปลูกแล้วเราแล้วเราไม่ต้องการมันนะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นวัชพืชนะคะ ส่วนศัตรูพืชนะคะ ก็คือเป็น เป็นศัตรูพืชก็คือเป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ที่มาทำลายพืชผักผลไม้ของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะเรียกว่าศัตรูของพืชนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลรักษานะคะ ขั้นตอนต่อไปก็สู่ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเป็นขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็ควรเก็บเกี่ยวเมื่อมีอายุที่มันเหมาะสมนะคะ ตรงตามกับจุดประสงค์นะคะของการนำไปใช้ของเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ พวกผักชีสะระแหน่นะคะ ที่จะนำไปตกแต่งอาหารนะคะ ก็ให้เด็ดแต่พอใช้นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเขายังสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้นั่นเองนะคะ ไม่ควรเก็บมาไว้เยอะๆ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นไม่จำเป็นเลย เพราะว่าเรามีเองปลูกเองที่บ้านนะคะ ก็เก็บเกี่ยวแต่เฉพาะให้พอมื้อนะคะ ในเราในเวลาที่เราต้องการจะประกอบอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียน เขียนแผนภาพความคิดนะคะ ประเภทของผักสวนครัวพร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะทำยังไง ก็ทำเหมือนที่เราทำทุกครั้งเขียนตรงกลางนะคะว่าประเภทของผักสวนครัว แล้วหนูก็เขียนแตกแยกออกไป ว่าเป็นส่วนที่ใช้ ลำต้นใต้ดินกินได้นะคะ มีอะไรบ้างลำต้นใต้ดินเนี่ยมีอะไรบ้างขิงข่าตะไคร้เขียนแยกออกไป ส่วนที่ใช้ใบเป็นอาหารอ่ะใบมีอะไรบ้างมีพืชผักอะไรที่เราใช้ใบ อะไรที่ส่วนที่ใช้ลำต้นเป็นอาหารอ่ะเราก็เขียนแยกออกไปแบบนี้นะคะ เขียนแยกแยกแยกออกไปนะคะ แล้วก็วาดภาพประกอบด้วยก็ได้นะคะ แต่ละประเภทนะว่าอ่าสมมติหนูเขียนว่าถั่วฝักยาวเนี่ยถั่วฝักยาวหนูก็วาดรูปถั่วฝักยาวด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามเลยนะคะทำหนึ่งหน้าเลยก็ได้วางหน้ากระดาษเป็นแนวนอนก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ อีกข้อหนึ่งนะ ให้ขึ้นหน้าใหม่เลยก็ได้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนบอกหลักการในการปลูกผักสวนครัวนะคะ ว่ามีกี่ข้ออะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะสำหรับไว้ใช้รับประทานในบ้านของเรานะคะ ไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ